ถ้าจำกันได้นะครับ 18 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยรายงานที่ประชุมสมาชิกวุฒิสภาในการโหวตคัดเลือกบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2ท่านนะครับแทนผู้ที่ครบวาระนะครับแต่ปรากฏว่าที่ประชุมณวันนั้นก็มีการโหวตคว่ำไปนะครับทั้งอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณชาตรีอัจจนานันท์นะครับซึ่งก็เป็นอดีตนะอดีตทูตแล้วก็อดีตทูตที่
ค่ะ
ICC อดีตทูตหลายประเทศ
อืม
ก็ต้องมีการคัดเลือกคัดสรรกันใหม่นะครับแต่ปรากฏว่านะบุคคลหลายคนก็เริ่มมีการเก็งว่าท่านนั้นจะมาหรือเปล่าโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับรัฐศาสตร์นะครับสายตรงนี้ก็มีบุคคลท่านหนึ่งนะฮะ
อา
ที่หลายคนเรียกร้องว่าอยากจะให้มาสมัครจริงๆก็มาแล้วนะ โดยถือฤกษ์ถือชัยนะศาสตราจารย์ดร.ไชยันต์ไชยพรอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไอ้หนุ่มผมยาวนะครับนี่
อ๋อค่ะ
อาจารย์โพสต์เฟซบุ๊กเองเลยนี่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้วันดีวันจักรีมาสมัครในตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับนี่อ้าวก็ต้องรอติดตามนะฮะว่าจะมีท่านอื่นอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจำกันได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สายรัฐศาสตร์ยังมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะจากศิลปากรนะถ้าผมจำไม่ผิดจากศิลปากรใช่นะฮะซึ่งท่านถูกโหวตตกอาจารย์สิริพันธ์อาจารย์สิริพันธ์ชนะไปแต่ท่านนั้นสิทธิ์ท่านยังอยู่นะครับวันนี้ถ้ามีอาจารย์ไชยันต์ไชยพรด้วยก็ต้องเข้ามาสู่ถ้าไม่มีท่านอื่นสมัครอีกนะ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็มาสู่คณะกรรมการ8อรหันต์นะฮะ
อา
8อรหันต์ที่จะคัดเลือกมีท่านประธานตุลาการมีท่าน ประธานศาลฎีกานะประธานศาลสูงสุด8อรหันต์นี้ก็จะมีการคัดเลือกเสร็จเอาหนึ่งท่านนะและจะมาจากสายปกครองก็ต้องรอดูว่าเดิมเนี่ยท่านทูตเนี่ยหมดไปนะฮะผ่านไม่ผ่านแล้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อืม
จากอดีตผู้ว่าอดีตฝ่ายปกครองก็ถูกเสนอขึ้นมานะถ้าสมมุติเลือกแล้วก็เข้าไปสู่8อรหันต์ทั้งสองท่านนี้ถ้ามีการเคาะกันเสร็จปุ๊บก็เข้าไปสู่ที่ประชุมวุฒิสภา
อา ค่ะ อ๋อแล้วจะโหวต
จะเอาด้วยหรือเปล่าเพราะมันมีคนนี่บอกผมว่า
อื ม ค่ะ
เอออาจารย์ไชยันต์ไชยพรยังมีประเด็นเรื่องคดีเรื่องหนึ่งคาอยู่หรือเปล่าก็คือเรื่องฉีกบัตรการเลือกตั้งซึ่งท่านเคยแสดงเจตจำนงของตัวเองในอดีตที่ผ่านมา
อา ค่ะ
มันหมดหรือเปล่ามันพ้นอายุความไปแล้วหรือเปล่า
อืม
จะถูกมาร้องเกี่ยวเรื่องจริยธรรมหรือเปล่า
อืมโอ้
ต้องติดตามนะครับ
ค่ะติดตามกัน
หลายคนก็ลุ้นเอาใจช่วยแหละเหมาะเหม็งแล้วนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ มาตามกันต่อค่ะ
ครับ
อย่างช่วงแรกเนี่ยก็ครบรอบ 17 ปีพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งพรรคที่เก่าแก่กว่านะ ก็มีการทำบุญนะคะประชาธิปัตย์ฉลองครบ 79 ปีค่ะ ก็เป็นธีมก้าวต่อไปสู่ทศวรรษที่ 8 มีการจัดพิธี 3 ศาสนาค่ะก็มีแกนนำพรรคภูมิใจไทยนะคะชาติไทยพัฒนารวมไทยสร้างชาติมาร่วมแสดงความยินดีกันคึกคักเลยค่ะไฮไลท์นะก็นอกจากพิธีทางศาสนา3ศาสนาแล้วนะพิธีอิสลามพิธีพราหมณ์นะคะบวงสรวงพระแม่ธรณีบีบมวยผมองค์สัญลักษณ์สำคัญของพรรคพิธีทางศาสนาพุทธก็นิมนต์สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเขตสัมพันธวงศ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ เดี๋ยวเราจะรู้จักสมเด็จธงชัย
ทำบุญกัน ใช่ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศการความชื่นมื่นนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่านักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ไปสอบถามนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนั่นคะท่านก็พูดถึง ประชาธิปัตย์รวมไปถึงตัวของท่านเองด้วยนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาในห่วงที่ผ่านมาที่หลายคนอาจจะมองว่ามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นท่านว่ายังไงกันบ้างไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
สิ่งที่ประชาธิปัตย์ยังมีไม่ว่าจะมีการเวลาเปลี่ยนไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเรามีหลักการและอุดมการณ์ในการขับเคลื่อนทางการเมืองแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาธิปัตย์วันนี้เนี่ยถูกกล่าวว่าไม่มีหลักการแล้วถูกกล่าวว่าประชาธิปัตย์ไม่มีอุดมการณ์แล้ว ผมเรียนกับทุกท่านด้วยความเคารพนะครับว่าผมเข้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสสเลยในปี 2544 ยังไม่เคย คิดที่จะย้ายพรรคเลยครับผมอาจจะไม่ได้บอกว่าลุกขึ้นประกาศว่าผมจะอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์จนผมตาย เพราะผมรู้ว่าใจผมเนี่ยคืออะไร ผมรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระผู้เป็นเจ้ากำหนดให้ผมมาอยู่ตรงไหนเพื่อทำอะไรภารกิจอะไรแต่ผมรู้ตัวเองว่า ชีวิตผมมีได้แค่พรรคเดียวแค่นั้น เพราะฉะนั้นเมื่อผมเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้เนี่ย หลักการที่เป็นหัวใจของพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีอยู่คู่กับประชาธิปัตย์ สิ่งที่ประชาธิปัตย์ยังมีไม่ว่าจะมีการเวลาเปลี่ยนไป
นะครับ นอกจากนั้นก็ยัง มีประเด็นเรื่องทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคุณเฉลิมชัยก็บอกว่าอาสามาเป็นหัวหน้าพรรคสิ่งที่ต้องทำคือต้องพาประชาธิปัตย์เดินหน้าไปข้างหน้าให้ได้ความตั้งใจให้เป็นพรรคการเมืองที่ต้องรวมทุกกลุ่มทุกชนเผ่าทุกเหล่าทุกศาสนาเพื่อขับเคลื่อนประเทศเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชนและก็เพื่อความสันติสุขอันเป็นเป้าหมายสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นภาระที่หนักหน่วงวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันของการเริ่มต้นเป็นสิริมงคลโดยสรุปว่ายังไงผมต้องอยู่ต่อเดินหน้าต่อนำพาพี่น้องผ่านพ้นไปให้ได้นะครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องติดตามแหละนะฮะเพราะนะคำที่บอกว่าไม่มีแล้วอุดมการณ์หรือต่างๆนานาเนี่ยก็มีเหตุมีผลของตัวของคุณเฉลิมชัยในฐานะที่เป็นผู้นำของพรรคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักการแนวทางจะเป็นอย่างไรแต่ความเข้มข้นในเรื่องของการคัดเลือกบุคคลการตรวจสอบนะในการทำงานที่ผ่านมาในอดีตเขา
อืม
สร้างผลงานไปเยอะนะเขา
ค่ะ
top form นะฮะตอนนี้อาจจะมีบางเรื่อง
อืม ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้
เออๆ
อยากเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นหรือ นะหักเรื่องของอุดมการณ์มาจับมือกับคนที่ตรวจสอบมาทั้งชีวิตอย่างคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยเอาละนั่นมันคืออดีตเราคนนอกเขาอยู่ข้างในการตัดสินใจเมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็ต้องรอดูจากนี้ไปและที่สำคัญคือฐานเสียงภาคใต้เป็นฐานเสียงของประชาธิปัตย์วันนี้ไม่ได้โดนเจาะนะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
โดนเซาะโดนเล็มเข้าไปจนหลายๆจังหวัดนี่กลายเป็นไม่มีประชาธิปัตย์อยู่แล้ว
เออ
นะครับ
ค่ะโอ้
นี่คือต้องบทพิสูจน์ในการศึกเลือกตั้งนะแต่ก่อนจะไปศึกเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี
ค่ะ
70 เดี๋ยวรอดูวันที่ 27 นะวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้
ค่ะ
ศึกเลือกตั้งซ่อมเขต 8 ที่นครศรีธรรมราช
เออ
ประชาธิปัตย์ส่งคุณชินวรบุญยเกียรตินะฮะ
ค่ะ
ทั้งสสและก็ทั้งอดีตรัฐมนตรีต้องมาเจอกับลูกเขยที่พรรคกล้าธรรมเสนอนะฮะพรรคกล้าธรรมส่งลูกเขยของคุณชินวรมาสู้กันจะตัดคะแนนกันหรือเปล่านะพรรคประชาชนส่งของตัวเองมา
เออ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
จะเป็นตายอยู่หรือเปล่าแต่ภูมิใจไทยส่งสามีอดีตเจ้าของเก้าอี้ที่โดนใบแดงก็คือคุณมุกดาวันก็ส่งสามีเขาลงก็เราดูเขาจะได้ฐานเสียงไหม
เออ ค่ะ
เขต 8เนี่ยน่าลุ้น
โอ้โฮเพราะว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็คือหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลและการเลือกที่จะมีขึ้น
ต้องติดตาม ใช่ คือพรรคร่วมรัฐบาล3พรรคนี่ชิงกันเอง
ชิงกันเองโอ้โฮปลายเดือนเมษายนค่ะ
ชิงกันเอง ครับหลายพรรคก็ถามพรรคแชมป์เก่าก็ถามหาสปิริตนะ
เออ ค่ะ
เลือกตั้งที่บึงกาฬไม่มีใครส่งแข่งนะ แต่นี่ดูชิงกัน <laughs> สองพรรคเลยนะพรรคร่วม
ก็เปิดตัวชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าชิงแน่นอนนะคะนี่ก็เป็นสีสันค่ะเรื่องของการเมืองคราวนี้มาภาคประชาชนกันหน่อยสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะ
รอติดตาม
12-13 ตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะพี่หนุ่มนะแต่ว่าหลายจังหวัดเริ่มแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่นครศรีธรรมราชคึกคักชื่นมื่นค่ะสงกรานต์แรกเมืองคอนเริ่มขึ้นแล้วนะคะโดยบริเวณลานอเนกประสงค์ชุมชนสันติหน้าแขวงถนนเทวบุรีค่ะก็มี
ครับ
การจัดประเพณีสงกรานต์ในรูปแบบสงกรานต์แต่แรกซึ่งสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมชนสันติหน้าแขวงชมรมคนทำความดีสันติเริ่มจากการประกอบพิธีทางศาสนาทำบุญเลี้ยงพระก่อนสวดเจริญพระพุทธมนต์และก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ แล้วก็บรรดาเด็กๆนะหลังจากงานทำบุญเด็กๆค่ะนะก็เล่นน้ำบรรดาผู้ใหญ่ก็ยังคงรักษาประเพณีไว้
ครับ
รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ
เมื่อสักครู่มีคุณวารินชินวงศ์ด้วยนะนายกน้ำนายกอบจ
ค่ะ
ป้ายแดงของภูมิใจไทยนะฮะ
นี่สีสันที่เมืองคอนค่ะขณะที่ชลบุรีเริ่มแล้วเช่นเดียวกันนะคะสงกรานต์บ่อวินสาดน้ำที่แรกของไทยหลายที่ก็บอกว่าตัวเองเป็นที่แรก แข่งกันเป็นที่แรกนะแต่เริ่มแล้วค่ะสำหรับวันไหลบ่อวินนะประชาชนก็พากันเล่นสาดน้ำจำนวนมากค่ะเริ่มคึกคักแล้วนะคะนี่ ก็ปล่อยให้เล่นไปจนถึงช่วง 3ทุ่ม
ต้องถามชาวบ้านเขาหน่อยนะว่า <laughs> เขาพร้อมหรือยัง
เนาะบางคนยังไม่พร้อม
บางทีไม่ได้เตรียมใจนะชุดทำงานอยู่เลยยังไม่สงกรานต์โจกมานี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ใช่ แล้วก็ที่ลพบุรีค่ะชวนร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่หมู่บ้านดินสอพองนะคะ ลพบุรีเป็นหนึ่งใน 12 เมืองน่าเที่ยวประจำปี 2568 ค่ะแล้วก็มีการแถลงข่าวจัดงานยนต์เสน่ห์สงกรานต์หมู่บ้านดินสอพอง 13-15 เมษายนนี้เชิญเที่ยวกันได้มีอุโมงค์น้ำมีความยาวกว่า 200 เมตรตลาดวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมค่ะโดยผู้ร่วมงานสามารถเยี่ยมชมแหล่งผลิตดินสอพองการสาธิตการหยอดดินสอพองการทำดินสอพองอบร่ำแล้วก็มีขบวนรถบุพชาติด้วย
ครับ อืม
13-15 เมษายนนี้นะคะไหนๆพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวแล้ว
ครับ